ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมนี้ Life Story นะครับ ก็ผมโอ๊ตนะครับ วันนี้ผมนั่งออกแบบทั้งวันนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงวันนี้นะครับ จนตอนนี้จะ ตีสามแล้วนะครับพวกก็ยังนั่ง นั่งทำทั้งวันนะครับไอตัวตัวนี้นะครับ นั่งคิดนั่งออกแบบนะครับ เตียงนอนสำหรับน้องโมนะครับ ซึ่งออกแบบมาแล้วเนี่ยถูกกว่าเดี๋ยวผมเอาขึ้นรูปให้ดูนะครับเฉพาะตัวเตียงนะครับเฉพาะตัวเตียงถูกกว่าซื้อในร้าน ใหญ่กว่าใช้งานได้ใช้งานได้มากกว่าสามเท่านะครับ คือของที่ซื้อของที่ซื้อในร้านเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ศูนย์ถึงสองขวบนะครับ แต่ของผมออกแบบมา ความใหญ่นะครับ สามารถใช้ได้ถึงเด็กอายุห้าถึงหกขวบเลยนะครับห้าถึงหกขวบก็ ความสูงน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็สามารถเตียงนี้สามารถใช้ได้จนถึงประมาณ ห้าหก ขวบได้เลยนะครับผม นี่แล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อพรุ่งนี้เช้านะครับ ออกแบบเดี๋ยวให้ดูในเดี๋ยวดูในวิดีโอตัดไปแล้วกันนะครับ ก็เขียนงงๆนะครับ อันนี้ก็ผมสรุป เข้ามาใส่อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนผังนะครับ เตียงของน้องโมจังนะครับ ใช้ได้ถึงห้าขวบหกขวบ ดีไม่ดีไปถึงเจ็ดขวบได้เลยนะครับ เตียงใบนี้นะครับ ก็ความกว้างความยาวนะครับ เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็นี่นะครับ อันนี้มาเขียนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คือทำในคอมมันไม่มีเครื่องปริ้นนะครับ ก็เลยเขียนมือเอา ก็นี่ประมาณนี้ แบบนี้นะครับมาแล้วก็คำนวณนะครับ ผมพยายาม คำนวณให้คุ้มค่าที่สุดนะครับคำนวณแท่งท่อนไม้นะครับ มันจะเป็นไม้หน้าสามความยาวประมาณหกฟุตนะครับอของไม้นะครับ ก็หกฟุตมันเป็นสองคูณสี่นิ้วนะครับ ก็ประมาณสามแปด แปด แปดคูณแปดสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ กับอีกอันนึงไม้เล็กท่อนเล็กหน่อยนะครับหนึ่งคูณสอง หกฟุตนะครับคูณหนึ่งคูณสอง นิ้ว ความยาวเท่ากันนะครับ ความยาวของไม้นะครับหนึ่งแปดสามอันนี้ความกว้างความลึกอะไรอย่างนี้นะครับก็ หนึ่งจุดเก้า สามจุดแปด นะครับ ก็เล็กกว่า ก็คำนวณมานะครับ ประมาณ หกฟุตเนี่ยไอ้สองคูณสี่เนี่ยใช้ประมาณหกท่อนนะครับ ผมก็พยายามปัดเศษนะ เอาเศษที่เหลือเนี่ยมาใช้ มาใช้กับช่วงตรงนี้นะครับห้าสิบสองนะครับ ก็ให้เหลือเศษน้อยที่สุด แต่สุดท้ายมันก็ตีวนไปเหลือ อ่าเจ็ดสิบเจ็ด เซนนะครับ ความยาวกับอีก เก้าสิบสาม เซนก็เก็บไว้ทำโปรเจกต์หน้านะครับ ผมจะมีโปรเจกต์เหลืออีกสอง สองอย่างนะครับ คือในห้องในห้องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมี ทำชั้นข้างเหนือข้างบนหัวผมนะครับ แล้วก็ชั้นวางหนังสือในตู้เก็บของนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเอ่อเป็นส่วนเล็กและส่วนเล็กนะครับ เป็นไม้ซี่นะครับ จะใช้เยอะหน่อยนะครับ ไม้ซี่ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ไม้ซี่ตรงนี้ช่วงช่วงที่เป็น ช่วงกลางระหว่างเหมือนเป็นซี่ไม้กันเด็กหล่นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักๆ ก็จะเป็นตัวตัวเตียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวซี่ไม้ที่กันขอบทั้งสามด้านนะครับ ไม่รวมหัวเตียงนะครับ หัวเตียงผมทำเป็นไม้ใหญ่ไปแล้ว แล้วก็อันนี้ท่อนใหญ่มันราคา สี่ร้อยสามสิบ เยนนะครับ รวมภาษีแล้วนะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะร้อยกว่าบาทนะครับ ท่อนหนึ่งหกฟุตนะครับ ความยาวหกฟุต หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซน ก็ทั้งหมด สองพันห้าร้อยแปดสิบ เยนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ประมาณนี้นะ สิบห้า ท่อนผมลืมคิดนะ อันนี้มันราคา สองร้อยสามสิบ เยนนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เยนนะครับ ก็บวกไป สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เยน ก็เป็นทั้งหมด หกพันสามสิบ เยนนะครับ ก็ประมาณ ตกประมาณนี่ถ้าหารเรทนะวันที่ผมบันทึกวิดีโอนะก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า บาทนะครับ แต่ผมตีคร่าวๆหารสามคร่าวๆแล้วก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับสำหรับเตียงเซตนี้นะครับ ยังไม่รวมตัวที่นอนตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ซื้อในร้านเนี่ยมันประมาณ หมื่นหมื่นห้า ขึ้นไปนะครับ ประมาณนั้น ประมาณหมื่นห้านะครับนี่ ดูอย่างในรูปนี้ผมบันทึกมานะครับ นี่นะครับหมื่นรวมภาษีแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นี่คืออันที่ถูกสุดแล้วนะครับสำหรับเด็กน้อยนะครับ แล้วก็ ขนาดของเตียงเด็กอันนี้นะครับ หรือว่า baby bed นะครับ ก็อยู่ที่นี่นะครับ ร้อยยี่สิบห้าจุดห้าคูณเจ็ดสิบแปดจุดสามเซนติเมตรนะครับ ความสูงก็ เก้าสิบสามเซนติเมตรตามที่ขึ้นในจอเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนัก สิบแปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะ ระดับกลางๆสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนที่ของที่ผมทำเนี่ย ในวันที่ผมทำคลิปอันนี้นะครับ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ ร้อยยี่ อ่า ร้อยห้าสิบ คูณ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง เอ้ย เจ็ดสิบจุดห้า เซนนะครับ ความสูงก็ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ค่าแรงก็ฟรีนะครับ แถมอันนี้นี่บอกว่าใช้ได้แค่ อายุ ศูนย์ถึงสอง ขวบเท่านั้นเองนะครับ แต่ผมใช้ได้ถึง หกเจ็ด ขวบนะครับ ก็ประมาณ สาม เท่าเลยนะครับผม ก็ทำเองคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าจริงๆ บอกเลย แล้วก็ที่ผมออกแบบนะครับ อันนี้มัน เอ่อ มันพับหัวท้ายเนี่ย หัวท้ายเนี่ยพับ พับไม่ได้นะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยพับขึ้นพับลงได้นะครับ แต่ของผมเนี่ย สามออกแบบมานะครับ นี่ ผมออกแบบมาเนี่ย ไอ้ตรง ตรงนี้นะครับ สามารถพับลงได้หมดนะครับ สามด้าน แล้วก็สามารถ สามารถนะครับ เวลา เอ่อ เวลาน้องโมโตแล้วนะครับ ประมาณสัก อืมคือไม่ต้องใช้ตัวกันนี่แล้วเนี่ย ก็สามารถเอาออกนะครับ แล้วก็เอาสามด้านเนี่ยออกเหลือไว้แต่หัวเตียงก็เป็นรูปเตียงอย่างนี้นะครับ เอาออกแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ สามารถเอาออกได้แล้วก็โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยแบบน่าเกลียดน่าเกลียดไว้ด้วยนะครับผม สุดยอดปะล่ะคุ้มมาก สุดยอด บอกเลยประหยัดมาก ก็ตอนเช้าแล้วนะผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงยี่สิบนาทีนะครับ ตื่นว่าจะออกแปดโมงนะแต่ก็ออกเช้าไปสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไปเช้าวันอาทิตย์คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ร้านโฮมเซ็นเตอร์เนี่ยเขาเปิดแปดโมงแปดโมงเช้านะครับ ร้านสกาโมโตะนะครับ ก็จริงๆ จริงๆมันมีเพิ่มเติมอีกนะครับ ผมจะติดล้อข้างใต้นะครับ เวลาท่านมันอยู่เอาว่าเวลาใช้งานเนี่ยจะมาติดข้างๆเตียงฝั่งท่านผบที่ท่านผบนอนนะครับ แล้วท่านผบก็สามารถดูแลได้ง่ายนะครับ เวลาเวลาเลื่อนมาอยู่ด้านข้างติดเตียงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันหนึ่งก็วันนี้แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้ไหนๆก็ออกจากบ้านแล้ว ผมไม่ได้ออกจากบ้านมาตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับสี่วันอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวเลย แล้วก็วันนี้ออกไปนะครับก็จะมีภารกิจจ่ายบิลค่าน้ำนะบิลค่าน้ำค่าน้ำเดือนที่แล้วนะครับ ใช้ไป สองพันสองร้อยหกสิบเก้า เยนนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาท ค่าน้ำแพงมากที่นี่หรือว่าผมใช้เยอะ เพราะเวลาอยู่กับท่านผบเนี่ย ท่านผบจะซักผ้าทุกวันนะครับ เครื่องซักผ้า ก็เลยน่าจะเปลืองน้ำ แต่ถ้าผมเนี่ย เอ่อ อยู่คนเดียวนะครับ ผมซักอาทิตย์หนึ่งก็จะซัก ซักหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไปทำงานทุกวันเนี่ย ช่วงที่ตอนที่ไปทำงานทุกวันเนี่ย ก็จะใช้ ซักประมาณสองวันครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเสื้อที่แบบใส่บ่อยๆ ใส่ไปทำงานอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้แบบต้องทนุถนอมอะไรมันมากนะ ก็ใส่บ่อยๆ ซักบ่อยๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างพวกเนี้ย เวลาดูในคลิปนะครับ จะเห็นลายพวกเนี้ย ผมใส่อยู่ใส่วนอยู่สามสี่ตัวอยู่แค่นี้เองนะครับ แต่จริงๆมันมีเยอะแต่ว่าผมเสียดายนะครับ ก็ทยอยใส่ให้มันเก่าไปซะก่อนนะครับ แต่ก็กว่าจะเก่ามันก็สองปีอะไรอย่างนี้นะครับ สองปีสามปีนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆก็สามปีแล้วจะสี่ปีแล้วนะครับผม ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปตักน้ำต่อนะครับ ว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ มีจ่ายค่าน้ำแล้วก็เติมตักน้ำนะครับนี่เรียบร้อย เดี๋ยวเอาขวดน้ำใส่ถุงไปด้วยโอเคนะครับ เดี๋ยวไปที่โฮมเซ็นเตอร์กันเลย แล้วก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับโฮมเซ็นเตอร์นะครับ ตอนนี้ตอนเช้านะครับยังรถยังน้อยมากนะครับโฮมเซ็นเตอร์เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากนะครับ ดูจากด้านนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปซื้อไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไป จัดแจงอธิบายเขานะว่าตัดยังไงอีกนะครับ เพราะว่า ผมคงไม่สามารถตัดที่ที่บ้านได้นะครับเนื่องจากอุปกรณ์ก็ไม่มีแล้วก็สถานที่มันไม่มีนะครับ สถานที่มันไม่มีให้ตัดนะครับผม ไปผมเตรียมข้อมูล เมื่อวานมาละ นี่นะครับผมจะซื้อตัวนี้นะครับ กับตัว ตัวนี้ นี่ ไม้เล็กๆ ก็ คนตัดไม้ยังไม่มานะครับ คนที่พนักงานทำตัดไม้เดี๋ยวมาจ่ายเงินที่เซเว่นก่อนนะครับ นี่ครับเซเว่น สาขาเดิมครับ ก็ขอตัดตอนคลิปการทำเตียงให้น้องโมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับตอนแรกนะครับก็เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับผมจะพาไปดูในร้านนะครับว่าผมเลือกซื้อหยิบจับอุปกรณ์อะไรมาใช้บ้างนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับให้ผมกับท่านผบ.แล้วก็น้องโมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับตามต่อกัน อี พี หน้าครับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม